Are you ready?
เออ หุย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  เฮ้ยเฮ้ย หินนะหินนะ หินนะหิน งัดออกมาจากหิน
วิ่งไปแล้ว
งัดงัด
เออ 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 เขาเขาได้กันตัวใหญ่แล้วเรา เลี้ยงไว้เลยเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ข้างเลี้ยงไว้ ตัวสวยตัวสวยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนนะ ถ่ายไว้หนึ่งตัวเลย
พี่ดำ ของพี่ดำคืออะไร ขอบคุณค่ะ กระมงมาแล้วทุกคน
กำมงมาแล้วแล้วกลัว
<laughs> อันนั้นอะไร
เออ อันนี้คือสีเสียด
ตัวแรกมาแล้วค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะตัวนี้ พิวเจ็ดห้านะคะสวยงามเสมอ
อยู่ไหม
อยู่
ถ่ายคลิปแล้ว
ถ่ายแล้ว
ยังนอนถึงแล้ว หายยัง
มาแล้ว
ไม่เวียง
หึ
ยกเลยยกเลย นิดเดียว ถ้าเกิดไม่แน่ใจตัวเองจับสาย
ตะมงมาแล้วล่ะ อุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวไต่อยู่ไหม
อยู่
ประมง
ชอบ
เองเอาสายสั้นไประวังคันหัก
เต็มเต็มปาก
อยู่ของตัว นี่ไงไงโอ้ยโดนจนได้
อ่านั่นนะ อ่า
ตัวอะไรเนี่ย
เออจะว่าอะไร
โอ้ย
อ่าเตรียมแล้วนะ เดี๋ยวเราจอดละ ได้ละ ได้ละ
แล้วมั้ง
หวานอะเราอะ
ได้ละ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย อย่าเทียนนะมึง
หนังงามไส้เหยื่อยี่สิบกรัมเองด้วย
โอ้มันเตียน ไม่โอ้ อันนี้เต็มเต็ม
ไม่ใช่อ่ะมันตื้อๆอ่ะ
เรียนเรียน อยู่ใกล้
ไต่ไปหาไต่แล้ว
เนี่ย เนี่ยเราจะ
ค่อยๆเล่นก็ได้ ไม่ต้องรีบ
ไม่เอาไปอีก นึกว่าจบแล้วนะ
ไอช็อต
ไหนยังไม่เห็นตัวเลย
นั่นไงขาวแง่มมาแล้วน่ะ
เรียกเรียก เดี๋ยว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 
เกี่ยวขี้หัวน่ะ
ใต้คางอยู่ เสยอัปคัตมามั้ง ติดอัปคัตมา ติดอัปคัตจริงด้วย
เข้าเข้ามา เอาเอาได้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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่นะ
เอาดีๆเอาดีๆทีเดียว อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้โห มันใหญ่กว่าสวิง
มันอ้วน หามแล้ว
ไม่ไม่ไม่
น้ำ พี่น็อต
พี่น็อตช้อนให้หน่อย ก็มันใหญ่กว่า
เปอร์ดีกว่าไหมเปอร์เลยไหม
มันใหญ่กว่าสวิงอะ
ไม่ใช่ได้เข้าไปเลย ได้เลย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงเข้ามา อ่ารถลงไปเลย
เดี๋ยวนะ
หย่อนเลยหย่อนเลย
ถอยหลังแล้วโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หย่อนแล้วหย่อนแล้ว
เดี๋ยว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 
ทุบทุบเข้ามาลากเข้ามาลากลากลากเข้ามาลากลากมา
ดึงมาดึงมาดึงมา ดึงมา
อ่ะ โอเค
ลากเข้า
เห็นไหมมันใหญ่กว่าสวิง
เฮ้ย ครับ
โอ้โห
เห็นไตบอกว่ามันมีลูกปลา
ด้ามด้ามสวิงมันอ่อนพอจะยกให้มันไหลมันไม่ไหลสวิงอ่อน
มันมีลูกปลาอยู่ข้างล่างนะผมก็เลยลองเอาเหยื่อเล็กลง เป็นยี่สิบกรัมนะฮะ นี่ฮะยี่สิบกรัม
เคี้ยวลงเลยไหม ความดันความดันลง เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยเดี๋ยวไป
ก็กดนี่เลยฮะ ยี่สิบกรัม ให้บิดยิกยี่สิบกรัม อะไรจะแม่นกว่านั้นไม่น่ามีนะ ยี่สิบกรัม ที่โลปกติ
โดนแล้ว
ไม่ขาวๆบนๆนะ
อย่าเล่นไง
กดยัง เขาเก็บแล้วเขาเก็บแล้วเซ็งเล่นไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นไง
ไม่ใช่นะคะ
ใช่ใช่แล้วใต้น้ำ สองทีได้ไหม
เอาเลย
เล่นเลยเล่นสุดเล่นเลย
หึ อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อไอ้นี่ไอ้ดาเดือนเอ๊ะไม่ใช่เสียน
เสีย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 เดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง
เสียนอ๋อนู่น
อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวจะขอหาข้าว
<laughs> ว้าว ลูกพี่ดำ
ไอ้นี่จุดดิจุดสร้าง
<laughs> อันนี้อะไรคะ
ลองลงป่ะ
<sighs> พอเปลี่ยนเป็นไฮบริดถึงยี่สิบกรัมมันซัดเลยทุกคน
ล่องลมมันนะ
มันไม่นิ่งเลยวะเป็นที่เราใช่ไหม
คิปเปอร์กับครีมหน่อยค่ะ
พี่น็อตไอ้พวกนี้ทำเค็มต้องไล่เลือดไหมไม่จำเป็นเนาะไม่จำเป็น
อือหือ ทุกคนดู ไฮบริดจิก ตัวเรืองแสงนะคะ ยี่สิบกรัมมาพร้อมตัวเบ็ด ก็คือแกะซองปุ๊บก็ใช้งานได้เลยเนี่ย เต็มคาราเบล แน่นตับ
จะลุยกันใช่ไหม
เชื้อนะ
ขณะนี้เป็นเวลาสิบ สิบสองนาฬิกากี่นาทีก็ไม่รู้ ก็ได้เวลาพักเที่ยงนะคะทุกคน ไต่จีนนี่เขาจะมีบริการอาหารกลางวันให้เรานะ และแต่ละเมนูของเขาเนี่ย เด็ดมาก แต่ละอย่างคืออร่อยมาก ดูสิ
ไข่เจียว กะเพราปลาหมึก ปลาทอดนี่ครับขาดไม่ได้น้ำพริกกะปิผักแกล้มนี่เดี๋ยวจะนั่งทานข้าวกันอย่างนี้นะ
อะไรอะไรดี
เราต้องมากินก่อน ขออนุญาต พักเที่ยงก่อนนะคะ
เหลือที่กู เฮ้ยกูลาวอ่ะ เดี๋ยวมันทำไมกินตัวเดียว นี่อัน เข้าข้างก่อนเสียดเสียดเสียด
ไม่
เสียดเสียดเสียด
ปลาหู
อุ้ย
เสียดเสียดเสียด
เฮ้ยจะมุ่งเอาเร็ว
เดี๋ยวเพิ่ง ยังไม่เข้าครับ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปิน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  ยกยกยก
ไปไหน
ไปลูกเข้าเป็นเดียว
อุ้ย ตัวนี้ใหญ่มาก
คุณเดียวกันคุณเดียวกัน อะไรนะว่าอะไรนะว่า
อือหือ
ไม่เรียก มาหาอะไรเนี่ยนะ
โอ้โห นี่
เรา
อ่า นี่ครับผม
อาการไม่ได้
สละมันเริ่มเลย
อยู่ไหนอะพี่ดำ
มาแล้ว
อีกแล้วจริงด้วย อ๋อ วันนี้เธอเปิดเกมด้วยสีเสียดไง
โอ้ยสะบัดอะไรออกมาเนี่ย สะบัดลูกปลาไฟออกมาเลยอ่ะ
อุ้ยเธอมีนั่นด้วยน่ะ
เอา
เฮ้ยดูมันกัดดิเห็นไหม นี่ไง
โอ้โหเฮ้ยสีเสียแล้วสีเสียแล้ว
จริงดิ
เฮ้ย
ไอ้เล้ง
เอาไอ้เล้งเหรอ
หลุดไปซะ ข้าไม่อยากได้เจ้า
Are you ready?
นี่คือผลงานของเรานะคะ วันนี้ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากเนาะ เพราะด้วยสภาพอากาศนะคะวันนี้ เจอคลื่นเจอลมแบบแรงมากเลย แต่ยังพอแบบ มีติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะวันนี้
นี่คือผลงานของน้องออยนะฮะ
<laughs>
อ้าวของน้องออยอีกแล้ว
และนี่ก็คือผลงานของเราทั้งหมด เฮ้ยหมึกมันยังมีอะไรวิบวับวิบวับอยู่ หมึกหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ปลา
วิบวับอยู่นะ ไต่จีน หมายตา คลิปนี้นะฮะไต่จีนพาเราไปหาหมายใหม่เพื่อที่จะรองรับ นักตกปลาท่านอื่นๆด้วย ก็ได้ความอนุเคราะห์จากไต่จีนแล้วก็พี่น็อตนิชดาเจ้าเดิม นะฮะที่มาช่วยกัน หมายใหม่ก็จะเน้นไปทางสละนะฮะทางทางใต้เรียกว่าสีเสียด ก็ยังไงฝากติดตามผลงานของอันลัวทีวีไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับบาย